Welcome to Start with Wai podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
สรุปแก่นสำคัญจากหนังสือ Principles for Success ของ Ray Dalio ตอนที่ 2 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast นะครับ คุณอยู่กับผมนะครับ ไว ธนาวัฒน์ มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้ง Priceza นะครับ ใน episode นี้เนี่ยผมก็จะเล่า part ที่ 2 นะครับ เป็น part สุดท้ายของการสรุปแก่นสำคัญของหนังสือชื่อดังนะครับของคุณ Ray Dalio นะครับที่เป็นผู้บริหาร Hedge Fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลกของเรานะครับมาต่อกันเลยดีกว่านะครับ ใน episode นี้เนี่ยผมก็จะสรุปอีก 3 แก่นสำคัญที่ผมได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ เรื่องที่ 1 ครับ หลุมดำของชีวิต นะครับ คุณเรย์เนี่ยเขาเคย เรียกว่าแทบจะเจ๊งล้มละลายถังแตกเลยก็ว่าได้นะครับเขาบอกว่า พอเขาเริ่มลงทุนเนี่ยแล้วเขาเริ่มที่จะกำไรนะครับเขาก็เริ่มที่จะเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งที่ว่ามีจุดหนึ่งที่เขาเชื่อมั่นในตัวเองมาก มากๆเลยนะฮะ แล้วเขาก็ทุ่มสุดตัวเลยว่าเนี่ยวิธีการลงทุนของเขาอันนี้เนี่ยเขาต้องคิดถูกแน่ๆ คนอื่นคิดผิดกันหมดเลย แต่เขาเนี่ยคิดถูก เขาจะรวยจากการตัดสินใจการลงทุนในการเดิมพันในครั้งนี้แบบทุ่มสุดตัวเลย นะครับ ผลปรากฏว่า เขาเนี่ยคิดผิดคนละด้านเลยนะครับ ตอนแรกเขานึกว่าวิกฤตเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาที่ไหนได้ไม่ใช่เลยนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยธุรกิจเติบโตนะครับ กลายเป็นว่าทำให้บริษัทเขาเนี่ยนะครับล้มละลายเลย นะครับ เขาบอกว่า เขาเนี่ยไม่มีเงินเลยนะครับ จนกระทั่งที่ต้อง lay off พนักงานทุกคนในองค์กรเขาเหลืออยู่แค่คนเดียวก็คือตัวเขาเอง นะครับ อันนั้นเป็นเรียกว่าเป็นจุดที่เขายังติดอยู่ในใจ จนทุกวันนี้เลยว่าเป็นสิ่งที่ เขารู้สึกเสียใจมากๆนะครับ ที่ต้องให้พนักงานที่เขารักเนี่ยร่วมเดินทางมาเขาในตอนนั้นเนี่ย ให้ลาออกไปเพราะเขาไม่มีเงินที่จะจ่ายเงินเดือนนะครับ แม้แต่ตัวเขาเองครับยังไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟนะครับ เขาเองเนี่ย ต้องตัดสินใจกลับไปหาคุณพ่อเขาเพื่อยืมเงิน ไปจ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ นะครับ เรียกว่าเป็นจุดที่เรียกว่าเรื่องนั้นน่ะให้บทเรียนที่สำคัญกับเขาเลยครับ เขาบอกว่า terrible things happen to all of us นะครับ depending on how we handle them นะครับ ก็คือเขาบอกว่าการที่เราตัดสินใจแล้วแหละว่าเราจะเล่นเกมใหญ่ เรามีฝันถูกไหมใน episode ที่แล้ว หลักการของคุณเรย์ก็คือว่า คือเราต้อง think for yourself ก็คือคิดแหละว่าเฮ้ยตกลงแล้วเราฝันอะไรอะ แล้วฝันนั้นอะมันเราจะได้อะไรก็ได้นะแต่ตกลงแล้วเราต้องชัดเจนกับตัวเองมากๆเลยและอะไรล่ะคือความฝันของเรานะครับ การที่เราจะไป achieve ฝันใหญ่ๆอันนั้นได้เนี่ยแน่นอนเราต้องเจออุปสรรคแน่นอนแล้ว terrible things คือเรื่องแย่ๆที่เป็นแบบวิกฤตเนี่ยมันจะมาเจอเราแน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับ mindset ขึ้นอยู่กับมุมมองของเราครับว่าเราจะมองมันยังไงนะครับคุณเรย์เขาบอกว่า เรื่องแย่ๆเหล่านี้เนี่ย they can ruin us or they can profoundly improve us คือมันสามารถที่จะทำให้เราแบบตกหลุมดำไปเลยก็ได้นะจนไม่มีโอกาสได้ผุดได้เกิดขึ้นมาแล้วเราจะตัดสินใจให้มันเป็นแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะมองได้นะ ว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ย มันสามารถที่จะ improve us ได้ก็คือมันสามารถที่จะทำให้เราเองเนี่ยเก่งขึ้นพัฒนาไปได้มากขึ้นได้ นะครับ คุณเรย์เขาแนะนำว่าให้ calm yourself ครับก็คือให้ สงบสติก่อนครับว่าเฮ้ยณตอนนี้เนี่ยสงบสติก่อนถึงแม้มันจะมีเรื่องร้ายแรงแย่ๆเข้ามากับเราเนาะนะครับซึ่งมันตรงกับสถานการณ์ช่วงนี้เลยนะครับใครที่กำลังพบเจอวิกฤตทางเศรษฐกิจในช่วงสถานการณ์นี้อยู่เนี่ยนะครับ calm yourself ครับแล้วก็ reflect ครับ ลองคิดดูครับว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย นะครับเราทำอะไรได้บ้าง เราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้างนะครับแล้ว embrace your reality ก็คือเข้าใจโลกตามความเป็นจริงนะครับ ว่าความเป็นจริงมันเป็นยังไงแล้วก็ deal with it well สุดท้ายก็คือ ลองคิดวิธีการดูนะครับว่าเราจะดีไซน์ยังไงแต่ calm yourself และ เรื่องแย่ๆยังไงก็ตามมันจะผ่านไปได้นะครับอันนี้เป็นบทเรียนที่1ที่ผมได้เรียนรู้มาหลุมดำของชีวิต บทเรียนที่2ครับ ผมใช้คำว่า risk and reward ครับก็คือการ ความเสี่ยงกับการเดิมพันที่เราจะได้ผลลัพธ์ reward ก็คือเหมือนเป็นรางวัลนะครับ risk and reward นะครับ โอเคคุณเรย์เขาบอกงี้ฮะ การที่เราจะไปพิชิตความฝันของเราได้เนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยต้อง take more risk ก็คือยังไงก็ต้องเสี่ยงเนาะนะครับลองนึกภาพดูเนาะฝันของเราเนี่ยซึ่งเราฝันใหญ่ไปเกินกว่าที่เราจะ imagine จินตนาการได้ณปัจจุบันว่าเราจะไปถึงมันได้เนี่ยเพราะฉะนั้น เราต้องเดินไปไกลกว่าจุดที่เราจินตนาการถึงว่าเราจะเดินไปได้แน่นอน เพราะฉะนั้นการที่เราจะเดินออกไปไกลกว่าตรงนั้นได้เนี่ยคุณต้อง take risk คุณต้องเสี่ยงแน่นอนครับ แต่ประเด็นของคุณเรย์ก็คือว่า เราต้อง balance กันระหว่างความเสี่ยงกับผลลัพธ์ที่จะได้ครับ จุดสำคัญก็คือว่าเราจะหาจุดที่มัน balance ตรงนี้ได้ยังไงที่มันโอเคกับเรา แล้วมันยังทำให้ชีวิตเราเนี่ยบันดำเนินไปได้อย่างโอเคนะครับ มันทำให้ผมนึกถึงคำของ นักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ คุณธนินท์ เจียรวนนท์นะครับ เขาเขียนหนังสือที่ชื่อว่าความสำเร็จดีใจได้วันเดียว นะครับ ผมขอ quote คำพูดของคุณธนินท์มาให้ฟังเลยนะครับ คุณธนินท์บอกไว้อย่างนี้ฮะว่า ไม่ว่าจะลงทุนอะไรเนี่ยไม่มีอะไรที่ไม่เสี่ยงครับ นักธุรกิจต้องเสี่ยง ระหว่างที่เสี่ยงเนี่ยถ้าเป้าหมายเราชัด เราไปเจอภูเขาเจอเหว ก็คิดหาทางหลีกเลี่ยงได้ แก้ปัญหาได้ แต่ถ้าใคร บอกว่าจะทำธุรกิจโดยไม่มีวันเสี่ยงเนี่ยก็อย่าทำครับ อย่าเสี่ยง แต่อย่าง CP เนี่ยเวลาทำใหญ่เสี่ยงแล้วมันอันตราย เวลาเสี่ยงเนี่ยเราต้องหนีไม่พ้นหรอกครับ แต่ต้องคิดว่าถ้าเสี่ยง 30% ผมจะเสี่ยง ไม่มีอะไรเต็มร้อยหรอก ถ้า 30-70 เนี่ยผมเสี่ยง แต่ถ้าโครงการใหญ่มากขนาดที่มีโอกาสทำให้ CP ล้มละลายเนี่ย แม้ว่าเสี่ยงแค่ 10% ผมก็ไม่ทำ จะหาเรื่องทำไม นะครับ อันนี้เป็น quote ของคุณธนินที่พูดในงานเลยนะฮะ ซึ่งมันเข้ากับหลักที่คุณเรย์พูดตรงนี้เลยว่าเราต้องหาจุด balance กันนะครับ ระหว่างความเสี่ยงกับ reward คือผลที่มันจะโอกาสที่มันจะสำเร็จอะนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะ ว่าสำหรับคุณน่ะ อะไรคือ balance ที่มันดีสำหรับคุณนะครับ ในชีวิตคุณเนี่ย คุณ จะไม่เสี่ยงเลยก็ได้นะ ไม่มีใครมาว่ากล่าวคุณนะครับ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า คุณพอใจกับชีวิตธรรมดาธรรมดาณปัจจุบันที่คุณยืนอยู่หรือเปล่าล่ะ ถ้าคุณไม่พอใจเนี่ย แล้วคุณมี dreams มีความฝันที่คุณตั้งเป้าจะไปเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องเข้าป่าครับ ในการเปรียบเทียบของคุณเรย์ก็คือว่าการเข้าป่าที่มันอันตรายเนี่ย มันเหมือนกับการเดินทาง การผจญภัยที่ คุณต้องผ่านป่าที่มันอันตรายตัวนี้ไปได้ก่อนนะคุณถึงจะสามารถไปขึ้นยอดเขาที่มันเป็นยอดเขาที่คุณต้องการที่จะไปพิชิตเพื่อที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ อันนี้คือการเปรียบเทียบของคุณเรย์นะฮะ โอเค คุณเรย์เขาอธิบายต่ออย่างนี้ฮะ การที่คุณจะไปเข้าป่าที่มันอันตรายนะครับ to cross the jungle I need to see more than I alone could see นะครับ ในความหมายก็คือว่าการที่เขาจะผ่านป่าที่มันอันตรายอันนี้ไปได้นะครับ เขาต้อง เรียกว่ามีมุมมองที่หลากหลาย ไม่ใช่มุมมองเฉพาะตัวเขาเอง การที่เราพึ่งพาเฉพาะตัวมุมมองของเราเองเนี่ย มันทำให้เรามองโลกไม่ถูกต้องตรงความเป็นจริงได้ 100% ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเข้าป่าเราอาจจะมีมุมมองในระยะสั้น ถ้าเรามีเพื่อนที่มีมุมมองในระยะไกล หรือเพื่อนที่เข้าใจในสภาวะแวดล้อม เชี่ยวชำนาญในการเดินทางได้ดีกว่า มาเดินไปพร้อมกับเราเนี่ย มันจะทำให้ภาพของการเดินเข้าไปในป่านี้เนี่ย มันถูกต้องตรงความเป็นจริงมากขึ้น นะครับ คุณเรย์เขายกตัวอย่างแบบนี้ฮะ ถ้าเราเข้าป่าไปคนเดียวเนี่ย เราอาจจะมองป่าเป็นสีขาวดำฮะ เราอาจจะมองเห็นไม่เห็นสัตว์ร้ายนะครับ เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยป่านี้ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ เราก็แค่เดินผ่านไปแล้วเราก็จะผ่านมันได้นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าเรารวบรวมทีม ที่มีมุมมองที่แตกต่างกันกับเรานะครับ มาเสริมร่วมทีมกันเนี่ย เราจะเห็นป่าในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ จากเดิมทีเราอาจจะมองเห็นป่าเป็นแบบสีขาวดำนะครับ แต่พอเห็นเพื่อนๆเอามุมมองที่แตกต่างกันที่มันส่งเสริมซึ่งกันและกันเนี่ย เราจะเห็นภาพป่าที่มันเป็นสีสันสดใสนะครับ เห็นภาพเลยว่าเฮ้ยฝั่งขวามือเนี่ยกำลังมีสิงโตแยกเขี้ยวที่พร้อมจะขย้ำเรา ฝั่งซ้ายมือเนี่ยมีงูยักษ์ที่เลื้อยอยู่บนต้นไม้นะครับ ที่เดิมทีเราจะมองไม่เห็น แต่ตอนนี้เราเห็นละด้วยมุมมองที่แตกต่างกันอ๋อเฮ้ยเราเห็นละข้างหน้ามีใยแมงมุม มีแมงมุมตัวยักษ์กำลังรอที่จะ จับเรากินอยู่นะครับ อันนี้เป็นมุมมองที่มันเสริมทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนจริงมากขึ้นนะครับ ผมขอ quote คำคุณเรย์อันหนึ่งนะ เขาบอกว่าเขาพูดภาษาอังกฤษแบบนี้ฮะ I want to see through their eyes and have them see through mine so that we could together find what is true and how to deal with it เป็นคำที่แบบโดนใจผมมากเลยนะฮะ ก็คือเขาตัวเขาเองเนี่ยเขาต้องการที่จะ มีมุมมองมี see through their eyes คือหมายถึงว่ามีมุมมองที่มันเหมือนกันกับที่เพื่อนของเขาอะเพื่อนร่วมทีมของเขาอะจะสามารถมองเห็นสถานการณ์นี้ได้ และเขาเองก็ต้องการให้เพื่อนของเขาเนี่ยเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยมามีมุมมองอย่างที่ตัวเขาเองอะเห็นได้ นะครับ เพื่อให้มันส่งเสริมซึ่งกันและกัน นะ เพราะฉะนั้นเขาต้องการสิ่งที่เรียกว่าสร้างการ เรียกว่าการพูดการส่งการพูดคุยการถกเถียงกันแบบเป็นประโยชน์เป็นในทางที่ดีครับ เพื่อให้สิ่งที่สถานการณ์ที่เขากำลังรับมืออยู่เนี่ย มันสามารถพบคือเข้าใจสถานการณ์ตามที่มันเป็นจริงได้นะฮะ โอเค อันนี้เราพูดกันถึง เรื่อง การสร้างทีมนะครับ พอเรามีทีมงานที่ ช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันได้ดีแล้วเนี่ย คุณเรย์เขาบอกว่าจากเดิมทีที่ episode ที่แล้วผมเล่าถึง5 step 5 ขั้นตอนในการใช้ชีวิตในการพัฒนาชีวิตเนาะนะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้เองเนี่ย ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวคนเดียวละ เราไม่ใช่ตัวคนเดียวที่ทำทั้ง5 step นั้นว่าเราตั้งเป้านะครับ เดี๋ยวผมทวนนะ1 goal ตั้งเป้า 2 เจอปัญหา 3 diagnose คือวิเคราะห์สาเหตุ 4 design คือวิเคราะห์คือ diagnose วิเคราะห์สาเหตุของปัญหาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ออกแบบว่าเราจะผ่านปัญหานี้ไปได้ยังไง 5 คือ do it แทนที่เราจะรับมือจัดการกับปัญหานั้นนะด้วยตัวคนเดียวเนี่ยไม่ใช่ละ ทีนี้เนี่ยเรา รับมือจัดการปัญหาแบบเป็นทีมครับ ตอนที่เรา diagnose กันเนี่ยเราก็จะได้มุมมองความคิดที่หลากหลายครับว่าปัญหาที่เรากำลังรับมือจัดการกับมันอยู่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าใจตามความเป็นจริงในมุมมองของเราเองและมุมมองของเพื่อนร่วมทีมของเราเองเนี่ยในความเป็นจริงและสิ่งที่เรากำลังรับมือกับมันอยู่เนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรกันแน่ ในขั้นตอนที่ 4 ที่เราดีไซน์วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดวิธีการแก้ปัญหาในสไตล์ของเราตัวคนเดียวละมันจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาแบบ crowdsourcing ที่รวมเอาความคิดดีๆจากเพื่อนร่วมทีมของเรานั่นแหละมาดีไซน์ออกเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด สุดท้าย do it คือลงมือทำเป็นการลงมือทำแบบเพื่อนร่วมทีมละทำงานกันเป็นทีมเพื่อให้ผ่านวิกฤตตัวนี้ไปให้ได้ แล้วสำคัญก็คือครั้งหน้าเนี่ยเรามี principle ละเรามีหลักการละนะครับเป็นหลักการร่วมของทีมที่เราจะนำมาใช้เพื่อป้องกันไม่ให้เราประสบปัญหานี้อีกในอนาคต นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญของผมอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับprinciple ของคุณเรย์เนี่ยพูดถึงการสร้างทีมเอาไว้ด้วยนะฮะ นอกจากนั้นเองเนี่ยคุณเรย์เขาก็บอกว่าการสร้างทีมเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเขาเองคนเดียวนะที่ค้นพบเรื่องนี้แต่พอเขามองไปถึงคนที่ประสบความสำเร็จรอบๆตัวเขาเนี่ย ทุกท่านเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีการสร้างทีมในลักษณะเดียวกันกับเขานะครับเขามองไปถึงใครบ้างล่ะยกตัวอย่างเช่นคุณสตีฟ จ็อบส์นะครับคุณสตีฟ จ็อบส์เนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้เก่งในทุกๆด้านนะครับแต่เขาเก่งในด้านด้านหนึ่งและเขารู้ว่าเขาต้องสร้างทีมอย่างไรเพื่อที่จะมาเสริมให้เขาเนี่ยสามารถสร้างบริษัท Apple ให้เป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกได้ เขาก็ใช้วิธีการสร้างทีมนี่แหละเพื่อมาเสริมและสร้างให้ แนวทางการมองโลกอย่างตรงความเป็นจริงมากขึ้นเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับ อันนี้คือบทเรียนที่2ใน episode นี้นะครับ สุดท้ายบทเรียนที่3ครับอันนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญอีกอันหนึ่ง คุณเรย์เขาบอกว่า เขาเรียนรู้ครับว่านิยามของความสำเร็จเนี่ยนะครับความหมายของมันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ความสำเร็จของตัวเอง เขาเข้าใจนิยามของมันมากขึ้นเมื่อเขาใช้ชีวิตไปนะครับ คำภาษาอังกฤษเขาบอกไว้อย่างนี้ฮะ With time I made another even more amazing discovery ครับ I learned that success is not a matter of achieving one's goal ก็คือ เขาค้นพบเลยนะว่า ความหมายของคำว่าตัวเขาเองที่เขารู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าตัวเขาเองนะประสบความสำเร็จนะครับแต่มันคือการที่เขาค้นพบว่า เขาเนี่ยรู้สึกว่าคนรอบๆตัวเขาที่ทำงานร่วมกับเขาเนี่ยประสบความสำเร็จไปกับเขาด้วย นะครับ อันหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าต่อก็คือผมขอโค้ดเลยนะกันนะครับ The things we strive for are just the bait. The struggle to get them with people that we care about gives us the personal evolution and the meaningful relationship that are the real rewards นะครับเขาบอกว่า เป้าหมายที่เขาเรียนรู้นะว่าเป้าหมายที่เราตั้งเป้าเนี่ยนะครับ ที่เราต้องการที่จะไปพิชิตมันเนี่ยให้มันได้ประสบความสำเร็จอันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแค่เหยื่อล่อครับ มันเป็นเหยื่อล่อให้เราเนี่ยพยายาม struggle ที่จะทำมันให้ได้แล้วเราเนี่ยก็ไปจอยกับคนที่สำคัญสำคัญที่จะมาร่วมทีมกับเรา เขาบอกว่า bait ตัวนี้เนี่ย มันทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่เราจะไปได้พบเจอคนดีๆคือเพื่อนร่วมทีมของเรานี่แหละนะครับแล้วได้ร่วมกันที่จะไปพิชิตยอดเขาลูกนั้นด้วยกันนะครับ With time, the success of the mission and the well-being of other people became more important than our own success นะครับเขาบอกว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยกลายเป็นว่า คือความสำเร็จคำนิยามของความสำเร็จของคุณเร นะครับมันกลายเป็นว่ามันคือ the well-being of other people กลายเป็นว่าคือมันเป็นความสุขสบายมันเป็น ทุกข์สุขมันเป็นThe well-being ก็คือเป็นเรื่องของ ความเป็นอยู่ ของเพื่อนๆร่วมทีมของเขานะครับว่าเพื่อนๆร่วมทีมของเขาเนี่ยรู้สึกยังไงประสบความสำเร็จไปกับเขาไหมหรือทำยังไงให้เพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จไปกับเขาด้วย ซึ่งมันสำคัญไปเหนือเป้าหมายความสำเร็จของตัวเขาอีกนะครับซึ่ง ก็เป็นบทเรียนที่ค่อนข้างผมรู้สึกโดนกับมุมมองของผมเลยนะครับว่ากลายเป็นว่านิยามของความสำเร็จของคนคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จละแต่ทำยังไงล่ะที่จะทำให้เพื่อนร่วมทีมคนสำคัญสำคัญรอบๆตัวของเราเนี่ยประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันกับเราด้วยนะครับก็เป็นบทเรียนที่สำคัญที่ผมได้จากหนังสือ Principle for Success อีกข้อหนึ่งนะครับก็ครบทั้ง3ประเด็นใน episode นี้นะครับก็ถือว่า จบสรุปแก่นสำคัญของหนังสือ Principle for Success กันใน episode นี้แล้วนะครับก็หวังว่า คุณผู้ฟังนะครับทุกท่านที่ฟัง Start with Wai Podcast สรุปหนังสือของคุณ Ray Dalio ทั้ง2 episode นี้เนี่ยจะได้แก่นความคิดที่จะนำไปพัฒนาฟันฝ่ากับธุรกิจกับวิกฤตในช่วงนี้ให้สามารถผ่านไปได้นะครับผมเชื่อนะครับว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้กันไปได้พร้อมๆกันขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับในวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
Start with Wai Podcast.